ครับสำหรับคลิปนี้มาดูวิธีการออกแบบวงจรไฟวิ่งกันนะครับ จะเขียนด้วยภาษา SFC นะครับด้วยโปรแกรม PLC ของ Mitsu กันนะครับ มาเข้าที่ หน้าจอนี้แล้วนะครับ เราก็ปรับมาที่ซีรีส์นะครับ FX CPU แล้วก็ชนิด ของ PLC นะครับ FX 1A นะครับ แล้วก็ปรับ ปกติจะขึ้นจุดดำจะขึ้นอยู่ที่ภาษา Ladder นะครับ เราก็ขยับมาที่ภาษา SFC นะครับ แล้วก็กด โอเค มาดูวิธีการ เริ่มต้นในภาษา SFC กันเลยนะครับ จะเริ่มต้นที่หน้านี้ก่อนเลยนะครับ ที่เป็นช่องตารางแล้วก็มีแถบดำๆแบบนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาเจอที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าที่ Ladder Block ก่อนนะครับ Ladder Block หลังจากนั้นก็กดปุ่มดำเนินการนะครับ Execute นี่นะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าเริ่มต้นเพื่อสั่งการทำงานให้กับ ภาษา SFC นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์มาที่แถบพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่ง ปกติเปิดตัวนี้นะครับ หรือกดฟังก์ชัน F5 ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งพิเศษนะครับ M 8002 M 8002 เพื่อสั่งการทำงานให้กับ state relay S0 นะครับ อันนี้ก็ใช้คำสั่ง เซตได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ F8 คำสั่งเซตตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์คำสั่งว่า set นะครับ set เว้นวรรคแล้วก็กด S 0แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter คำสั่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งเริ่มต้นนะครับ ในภาษา SFC ทุกครั้งที่เราเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ ผมได้แนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ ไปย้อนดูอีกทีได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด F4 เพื่อ convert นะครับ คำสั่งเริ่มต้นการทำงานเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ ช่องหน้าต่างที่ว่างๆนะครับ ที่ซ้ายมือเขียนว่าโปรแกรมนะครับ คลิกลูกศรให้ขึ้นคำว่า main นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับ จะกลับมาที่หน้าต่างเดิมนะครับ จะเห็นว่าในแถบสีดำจะ ขึ้นเป็น ในช่อง block type นี่นะครับ ชื่อ ladder block ตัวนี้แสดงว่าเราเขียนโปรแกรม คำสั่งเริ่มต้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขยับมาที่บรรทัดที่1นะครับ0แล้วก็1แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเหมือนเดิม แถบสีดำก็จะขยับลงมาแล้วก็หน้าต่าง Block Information Setting ตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ จุดสีดำก็จะไปอยู่ที่ช่อง SFC Block นะครับแล้วก็กดปุ่มดำเนินการเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไปออกแบบโปรแกรมกันเลยนะครับกด execute ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัว State Relay จะเล็กไปนิดนึงนะครับ ในภาษา SFC เราจะเรียกว่าเป็น State Relay นะครับ ขยายนิดนึงนะครับ View แล้วก็ Zoom นะครับ Zoom สัก100ก็พอนะครับ โอเค ตัวก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ จะสังเกตดูจะเห็นว่า State Relay จะขึ้นชื่อ ศูนย์ตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ศูนย์แล้วก็มี ตำแหน่ง transfer ตรงนี้ก็ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ นั่นแสดงว่าเราได้เขียนคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาออกแบบเพิ่มเติมเลยนะครับ เป็นไฟวิ่ง ผมจะเอาสัก6หลอด6หลอดนะครับ ก็เพิ่ม state relay นะครับไป6ตัวนะครับตรงนี้สามารถกด enter ได้เลยนะครับ จะเพิ่มให้อัตโนมัติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นลักษณะของไฟวิ่งแบบนี้นะครับ เราก็กด enter ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบตอนนี้ ตัว S0 เราจะไม่นับนะครับ เพราะเป็นตัวเริ่มต้น นี้4เดี๋ยวขอนับนิดนึงนะครับ1 2 มี S10 นะครับ S11 12 13 14 5 ตัวนะครับสักตัวนะครับ1 2 3 4 5อีกตัวนะครับ6ตัว นะ6ตัวทีนี้เราก็ ได้ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในตำแหน่งสุดท้าย ดูที่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ให้เรากด enter นะครับ enter จะเห็นว่าจะขึ้นตรงช่อง step ขึ้นมานี่นะครับ ให้เราคลิกที่ ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดจัม กดจัมแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กลับไปที่ตำแหน่ง S0 นะครับ Enter หลังจากที่เรากำหนดตำแหน่ง state relay เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มต้นเขียนที่ ตำแหน่งแรกเลยนะครับ คลิกไปที่ตำแหน่ง0นะครับ หรือ state relay S0 นะครับ ที่เราได้ใช้คำสั่งเริ่มต้นไปแล้วนะครับ พอคลิกเรียบร้อยนะครับ เราก็มาใช้คำสั่งที่ด้านนี้นะครับ ขยับนิดนึง แถบจะได้โล่งๆนะครับ ตรงนี้เราก็เริ่มต้นด้วยคำสั่งนะครับ เราจะต้องมีสวิตช์สตาร์ท1ตัวนะครับ สวิตช์สตาร์ทก็ให้เป็น x 1นะครับแล้วกด enter นะครับ x 1เราก็ใช้คำสั่ง set เลยนะครับ ใช้คำสั่ง set ง่ายๆนะครับ set set แล้วก็เว้นวรรคนะครับ เราใช้รีเลย์ช่วยนะครับรีเลย์ช่วย m1 m1 ตัวนี้นะครับ set m1 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กด F4 ไปเลยก็ได้นะครับ เห็นว่า x1 set set m1 เรียบร้อยนะครับควบคุมโดย หน้าสัมผัส x1 ตัวนี้นะครับ เมื่อเรา ใช้คำสั่ง set m1 เรียบร้อยนะครับ เมื่อ m1 ทำงานนะครับ เราก็ต้องนำหน้าสัมผัสของ m1 มาใช้งานนะครับ m1 enter นะครับ m1 ก็จะไป ควบคุม timer นะครับ ก็ใช้ output timer นะครับ timer เราใช้เริ่มจาก T1 เลยแล้วกันนะครับ หรือจะเป็น T0 ก็ได้ครับ T0 จะได้ใช้ได้หลายตัวหน่อยนะครับ T0 สัก K15 นะครับ K15 ก็เท่ากับ 0. 1.5 วินะครับ 1.5 วิ แล้วก็ enter แบบนี้นะครับ T0 K15 K ถ้า K10 ก็คือ 1 วินะครับก็ลอง ใคร search โปรแกรมมาแล้วก็ลองไปตั้งแล้วก็ลองทดสอบ timer ดู ได้นะครับ หลังจากที่ timer ทำงานนะครับ เราก็จะ นำเอา ตำแหน่งของ timer หน้าสัมผัสของ timer ไปใช้งานนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะ เปลี่ยนตำแหน่งเราต้อง ใส่คำสั่ง reset โดยใช้ สวิตช์ x 2นะครับ x 2 enter นะครับ ต้องมีคำสั่ง stop ก็คือ reset นะครับ reset ก็คือ rst reset relay m1 นะครับ กด enter เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ Reset M1 เดี๋ยวกดโอเคดูโอเคได้นะครับ Reset M1 ด้วย X2 เป็น Switch Stop นะครับSwitch Start Stop ที่ State Relay S0 เรากำหนดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด F4 หลังจากนั้นขยับมาที่ตำแหน่ง Transfer นะครับตำแหน่ง Transfer ที่ตำแหน่งที่0นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องนำเอา Timer นะครับ Timer T0 ตรงนี้นะครับ เอาหน้าสัมผัสเพื่อมาสั่งงานแบบอัตโนมัติ เพราะเรา ออกแบบวงจรไฟวิ่ง เราสั่งการแบบอัตโนมัติ หน้าสัมผัสแล้วก็ มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ กด F5 F5 ก็ได้นะครับ หรือคลิกที่รูปหน้าสัมผัสก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น T0 Enter แล้วเราก็กด Enter ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นช่องหน้าต่างแบบนี้ให้ป้อนคำสั่ง transfer นะครับ TRAN นะครับ แล้วก็ Enter ก็จะขึ้น คำสั่ง transfer มาให้นะครับหลังจากนั้นเราก็กด F4 ให้เรียบร้อยนะครับตำแหน่ง transfer เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มที่ state relay ตำแหน่งที่ 10 นะครับ หรือว่า S10 ตัวนี้ครับ คลิกเมาส์ไป แล้วก็มา เขียนคำสั่งเงื่อนไข ที่ช่องทางด้านขวานี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น timer ไปได้เลยนะครับ timer เมื่อกี้ T0 ใช้ไปแล้ว ตรงนี้เราก็ใช้เป็น T1 นะครับ เว้นวรรค K15 เท่าๆกันไปเลยก่อนนะครับ Enter T1 K15 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ ขยับไปที่ตำแหน่ง transfer เลยนะครับ เพื่อสั่งให้ state relay เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ จากบนลงล่าง ลักษณะการทำงานก็จะวิ่งจากบนลงล่างนะครับ เป็นการ sequence นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าสัมผัส F5 T1 นะครับ T1 แล้วก็กด Enter อีกทีเลยนะครับ เพื่อพิมพ์คำสั่ง transfer นะครับ TRAN ได้ตำแหน่ง transfer แบบนี้ก็จะทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเอง แล้วก็ตำแหน่งถัดไป ก็ขยับมาที่ S11 นะครับ หรือตำแหน่ง 11 นะครับ state relay ตัวที่ 11 ตรงนี้เราก็ใส่ หน้าสัมผัสเลยนะครับ ใส่หน้าสัมผัสเมื่อกี้เราใช้ T0 T1 ตรงนี้ก็ต้องเป็น T2 แล้วนะครับ T2 เว้นวรรค K15 แล้วก็กดโอเคนะครับ ตรงนี้แสดงว่าป้อนอะไรผิด ต้องเป็น output นะครับ output T2 เว้นวรรค K15 enter นะครับ ได้แล้วนะครับ T2 K15 แล้วก็กด F4 เลยนะครับ เพื่อ convert หลังจากนั้นเราก็ใช้หน้าสัมผัสของ T2 นะครับ มาเปลี่ยนตำแหน่งแบบอัตโนมัตินะครับ คลิก ต่อเนื่องลงมาเลยนะครับ ที่ตำแหน่ง transfer ตำแหน่งที่ 2 แล้วก็มาคลิกทางด้าน ขวามือนะครับ เพื่อใช้หน้าสัมผัส T2 นะครับ T2 Enter แล้วก็ Enter อีกทีนะครับ ใช้คำสั่ง transfer นะครับ TRAN แล้วกด Enter เลยนะครับ ตำแหน่ง transfer เรียบร้อยนะครับ กด F4 เรียบร้อย ก็ถัดลงไปอีกนะครับ ป้อน timer เมื่อกี้ T2 แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น output T3 เว้นวรรค K15 แต่แบบนี้นะครับ T3 แล้วก็กด F4 นะครับ แล้วก็ใช้ หน้าสัมผัสของ T3 นะครับ เพื่อมาสั่ง ให้ state relay เปลี่ยนสถานะแบบอัตโนมัตินะครับ คลิกตำแหน่ง เรียบร้อยแล้วเราก็มาพิมพ์เงื่อนไขนะครับ โดยใช้ หน้าสัมผัสของ T3 นะครับ T3 Enter แล้วก็กด Enter ซ้ำอีกทีนะครับ เพื่อป้อนคำสั่ง transfer ตำแหน่ง transfer เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด F4 ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้แถบสีดำ หาย ถึงจะขยับไปตำแหน่งอื่นได้นะครับ ใกล้ครบแล้วนะครับ ต่อไป ตัวที่ 4 แล้วนะครับ ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 เราใช้ timer มา T3 แล้ว T3 เรียบร้อย ตัวนี้ก็ต้องเป็น timer T4 นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น timer T4 เว้นวรรค K15 แล้วก็ Enter นะครับ อันนี้ขอขยับไปเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็มา ตำแหน่ง transfer นะครับ T4 หน้าสัมผัส T4 นะครับ T4 แล้วก็เดี๋ยวนะครับ หน้าสัมผัส หน้าสัมผัส T4 Enter นะครับ แล้วก็ Enter อีกทีหนึ่งป้อนคำสั่ง transfer ทุกครั้งก็จะซ้ำๆกันแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ S4 ตำแหน่ง transfer T4 ต่อไป เซรีเลย์ตัวที่ 14 นะครับ S14 S14 แล้วก็ พิมพ์เงื่อนไขนะครับ เมื่อกี้นี้ T4 แล้วดู transfer ก่อนนะครับ transfer T4 เรียบร้อยต่อไปก็ เป็น T5 แล้วนะครับ T5 T5 ก็ต้องคลิกF7 ดูอีกทีนะครับ F7 ตัวนี้นะครับ กด F7 หรือว่าคลิกที่ตำแหน่งนี้เลยได้นะครับ T5 T5 เว้นวรรค K15 ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด F4 นะครับ กด F4 แล้วก็เอาหน้าสัมผัสนะครับ ก็คลิกขยับลงมาเลยครับที่ตำแหน่ง ที่5แล้วนะครับตำแหน่ง transfer ตำแหน่งที่5ขอดู timer นิดนึงนะครับ timer T5 เพราะฉะนั้นหน้าสัมผัสตรงนี้ก็ต้องใช้ T5 นะครับ เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งอัตโนมัติ แล้วก็ double click อีกทีนะครับ กด ป้อนคำสั่งเลยนะครับ TRAN แล้วก็ Enter นะครับ ได้ตำแหน่ง transfer โดยใช้หน้าสัมผัส T5 เรียบร้อยนะครับ กด F4 กด F4 ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย T5 แล้วก็มา ขอดู T5 transfer T5 แล้วก็ต้องเป็น T6 แล้วนะครับ T6 ตัวนี้นะครับ T6 เว้นวรรค K15 Enter เรียบร้อยนะครับ T6 แล้วก็กด F4 เพื่อ convert แล้วก็นำหน้าสัมผัสของ T6 มาใช้งานนะครับ T6 Enter แล้วก็ Enter อีกทีนะครับ TRAN transfer เรียบร้อยนะครับ กด F4 จบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจัม ใช้คำสั่งจัมเพื่อกลับไปที่ S0 นะครับ เพื่อทำการวนลูปนะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง ทดลองกันดูเลยนะครับ กด ปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็รอการ เช็คโปรแกรมสักนิดนึงนะครับ Write to PLC ขึ้นหน้าต่าง Write to PLC อยู่นะครับกำลังตรวจเช็คโปรแกรม ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้ convert ฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวเรามา convert นิดนึง ฝั่งซ้ายแล้วก็ต้อง convert ด้วยนะครับ convert F4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มดำเนินการ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ต้องค่อยๆเช็คไล่ไปทีละ step นะครับ SFC จะค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะเรียง step เราให้เรียบร้อยนะครับ จะต่างจาก ภาษา Ladder นะครับ ต้องมา เช็คไล่ step เอาเองนะครับ และหน้าสัมผัสก็ค่อนข้างเยอะ เช็คโปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูตรง monitor run เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทกันดูเลยนะครับ มาเริ่มสตาร์ทกันดูเลย ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ผม กด start X1 เลยนะครับ device test กด toggle กด toggle เรียบร้อย เห็นไหมครับ ไฟวิ่งก็จะเริ่มไหลลงมาตามตำแหน่งของ state relay นะครับแล้วก็ กลับไปที่ S0 จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายังไม่กดหยุด state relay ก็จะวิ่งไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ควบคุมไฟวิ่งนะครับไฟประดับต่างๆนะครับปรับให้ช้าให้เร็วได้นะครับ โอเคถ้าจะกด stop ก็มาที่ x2 นะครับ x2 ตัวนี้นะครับเพื่อหยุด stop แล้วก็คลิก device test นะครับ แล้วกด reset เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมหยุดทำงานแล้วนะครับไฟวิ่งหยุดทำงานเรียบร้อยหลังจากที่กด x2 เพื่อ reset นะครับ ถ้าเราอยากจะปรับให้ช้าให้เร็วนะครับ ทุกครั้งถ้าเราจะเขียนเราอย่าลืมกดมาที่ตำแหน่ง write mode ทุกครั้งนะครับไม่งั้นจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะปรับความเร็วนะครับเราก็แค่คลิกตรงนี้มานะครับแล้วก็ กดปุ่ม Enter นะครับแล้วแก้ไข อาจจะ 15 เป็น 20 หรือแก้ไขเป็น30 K 30 ก็คือ 3 วิอย่างนี้นะครับK 30ก็เป็น 3 วิ ก็ได้วิธีการปรับอันนี้ปรับให้ช้านะครับถ้าเลขเยอะคือช้า ถ้าเลขน้อยก็คือเร็วก็ลองปรับเล่นดูได้นะครับทีนี้ถ้า จะใช้งานจริงๆเราก็ต้องมี y นะครับผมจะใส่ตัวอย่างให้ดูสักตัวนะครับ y นะครับY แล้วก็ใช้ output ตัวเดียวกันนะครับ F7 ตัวนี้ก็เป็น y y1 enter นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ทยอยใส่ y1 y2 y3 ไปเรื่อยๆนะครับก็ตาม state relay แล้วก็สามารถเพิ่มค่อนข้างง่ายนะครับตรวจเช็ค ก็ง่ายด้วยเดี๋ยวใส่ให้สักตัวนะครับ เมื่อกี้ y1 ไปแล้วอันนี้ก็เป็น y2 y2 ต้องเป็น output y2 นะครับ y2 enter แบบนี้นะครับ ผมใส่ให้ดูแค่2ตัวนะครับเพราะว่ามันไม่ยากนะครับเพราะโปรแกรมก็ใช้งานเรียบร้อยได้เรียบร้อยนี่เราก็ไปใส่เพิ่มได้เลยนะครับในแต่ละ state relay เราก็สามารถ ใส่เพิ่มผมใส่ตัวสุดท้าย T6 อย่างเงี้ยเราก็ใส่ y6 Enter แล้วก็ใส่ Y 6 Output Y 6 Enter Y 6เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Output เข้าไปถ้าจะนำไปใช้งาน อันนี้แค่ทดลองโปรแกรมเราก็ใส่แค่ timer เพื่อดูการทำงานว่าถูกต้องหรือไม่ ก็ลองไปทดสอบโปรแกรม SFC ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอรันสักนิดนึง ลองดูอีกทีนะครับ เดี๋ยว convert ฝั่งนี้ก่อนเมื่อกี้เราแก้ไขแล้วก็ต้อง convert ตรงนี้ด้วยนะครับลองรันโปรแกรมดูนะครับ เพิ่ม y ไป 2-3 ตำแหน่ง กำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ Write to PLC แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูอีกทีหลังจากที่เราใส่ Y ไปนะครับ Device Test Toggle เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราดูที่ตำแหน่ง Y นะครับ ตำแหน่ง Y ก็จะทำงานพร้อมกับ timer แบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็ลองไปทดสอบโปรแกรมดูนะครับ ถ้าติดปัญหาด้านใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะมาเพิ่มเคาน์เตอร์เข้าไปนะครับ เพื่อกำหนดรอบว่าเราจะใช้ไฟวิ่งตรงนี้กี่รอบนะครับ สามารถกำหนดได้ด้วย คำสั่งเคาน์เตอร์นะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างมากๆครับ